วันที่ 25 มีนาคม 2560 ที่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ดร.พยัพ อนันต์นิล ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 39 ได้ทำพิธีมอบเสื้อสามารถ โล่ประกาศเกียรติคุณให้กับนางสาวพิมรัก บารมี นักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ที่สามารถทำผลสอบวิชาคณิตศาสตร์ในการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ฝ่ายวิชาการและนายบุญเหลือบารมี นายอำเภอบางกระทุ่ม นางนาตยาบารมี บิดามารดาของนางสาวพิมรักบารมีมาร่วมแสดงความยินดี
ส่งนิทาน
นอกเหนือจากจะทำคะแนนวิชาสอบ O-NET ได้เต็ม100แล้ว นางสาวพิมรักบารมี ยังมีผลการเรียนวิชาต่างๆในชั้นดีเลิศ และจากการสอบเข้าเรียนต่อในชั้นอุดมศึกษา เจ้าตัวได้เลือกคณะแพทย์เป็นอันดับหนึ่งนั้น
ก็คือตั้งใจเรียนในห้องแล้วก็อ่านหนังสือทบทวนเยอะๆอะค่ะก็ถ้าเราอ่านหนังสือทบทวนมามากพอแล้วก็เราก็ต้องฝึกทำโจทย์จริงแล้วก็จับเวลา
ก็สามารถ ทำคะแนนและสอบติดคณะแพทย์ถึง 4 สถาบัน ได้แก่แพทย์มข แพทย์มนแพทย์มช
เพราะว่าในการสอบจริงๆแล้ว
และแพทย์ศิริราชซึ่งเจ้าตัวได้ตัดสินใจเลือกเรียนต่อในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ข้อจำกัดของการสอบที่สำคัญคือเรื่องเวลาค่ะมีหลายคนที่เขาเก่งเหมือนกันค่ะแต่เขาไม่สามารถทำคะแนนได้ดีก็เพราะว่าเขาไม่เคยจับเวลาจริงๆมาก่อน ก็คือสาระสำคัญของการจะทำให้ได้คะแนนดีคือต้องจับเวลาลองทำจริงๆค่ะแล้วยิ่งเจอโจทย์เยอะก็จะมีประสบการณ์เยอะค่ะ มันก็จะลดเวลาในการคิดลงค่ะ อย่างถ้าเราเคยเห็นโจทย์มาแล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะมีแนวซ้ำๆเราก็จะสามารถเลือกวิธีที่รวดเร็วที่สุดได้
รับในการเรียนในช่วงระหว่างเรียนนี่เคล็ดลับยังไงบ้างคะ
ในห้องเรียน
อ่า
ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะค่ะอย่างเช่นถ้ามีคาบไหนที่แบบอาจารย์เขาอาจจะติดธุระมาเข้าสอบไม่ได้เราก็เอาหนังสือขึ้นมาอ่านเอาโจทย์ขึ้นมาทำอะค่ะอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆอะค่ะ เพราะว่าในขณะที่เรานั่งหายใจอยู่เฉยๆเด็กที่อื่นบางคนเขาก็ขยันนะคะเขาก็อ่านตัวหนังสือตลอดเวลาเหมือนกัน
โอเค
สอบติดแพทย์มขแพทย์มนแพทย์มชแล้วก็แพทย์ศิริราชค่ะ
ทำไมเราถึงมุ่งไปที่ศิริราช
ก็
เลือกศิริราชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าทำไมถึงเลือกศิริราช
ก็ศิริราชเขาเป็นสถาบันที่เก่าแก่ค่ะแล้วก็มีชื่อเสียงค่ะก็เลยอยากเข้า
นายบุญเหลือบารมีบิดาของน้องพิมพ์บอกว่าดีใจมากเพราะว่าถือเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จถึงแม้ว่าจะต้องเรียนอีกเป็นเวลาหลายปี
ส่วนตัวหนูมองว่ามันเป็นงานที่มีเกียรติแล้วก็มันค่อนข้างมั่นคง
สำหรับการเรียนที่จะมีผลสำเร็จนั้นส่วนแรกก็คือครอบครัวต้องช่วยกันสนับสนุนและเป็นกำลังใจ
เราจะช่วยเหลือผู้อื่น
ส่วนที่2คือตัว นักเรียนเองที่ต้องมีความรับผิดชอบมีความมุ่งมั่นและมีความขยันเป็นทุนเดิมและส่วนที่3คือสถาบันการศึกษาที่ต้องเป็นต้นแบบเป็นเบ้าหลอม
ทำแบบเดียวกันนะคะก็คือ
ให้ได้ความรู้คู่คุณธรรม
ดูแนวข้อสอบเก่าๆอะค่ะแล้วก็ไปดูว่าเรื่อง